ผมตื่นเช้ามานะฮะ เพื่อนผมก็บอกว่าเราเจอกิลของ เอ เอ แล้วก็แอดกล้องนะครับผม ตอนแรกผมคิดว่าอัมนะฮะ พอกดเข้าไป โอ้โห เจอจริงครับ และคือตื่นเช้ามาเขาตีบ้านเราไปแล้วด้วย โอ้โห บ้านแตกไปหลายบ้านเลยทีเดียวเชียวงงมาก ตั้งแต่เช้าเลยนะครับผม ตั้งแต่ผมตื่น ผมเลยส่องบ้านดูนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นบ้านหน้า บ้านใน รวมถึงบ้านในสุดนะครับผม โอ้โห ตึงหมดเลยนะครับผม คือไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะตีเข้าหรือเปล่านะครับผม แต่เพื่อนกับผมก็รวมตัวกันเนี่ยในตอนเย็นนะครับผมว่าเราจะมาตีกันนะฮะ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับผมก็มีอัปเดตอะไรมากมายแน่นอนครับ ก็คือเริ่มมานะครับผมที่บอกไปเลยเขาก็ตีบ้านเราเลยใช่ไหม และตกบ่ายๆนี่คือโอ้โห เขาใส่เราไม่ยั้งจนเหลือแค่ไม่กี่บ้านนะครับเหลือผมบ้านเดียวด้วยซ้ำนะครับผม แล้วก็มีคลิปที่พี่เอเอเข้ามาบ้านผมนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันนะ
จงสำนึกในบาปของ
พายุแห่งทะเลทราย
ไปกันเลยไหม
หา แสงคุณธรรม แสงสว่างทั้งปวง
มาซัดกันสักตั้งไหมล่ะ ขอแบบเป๊ะปังอลังเวอร์
ด้วยใจที่รวมเป็นหนึ่ง ยา
ความชั่วจะต้องสูญสลายด้วยดาบแห่งการลงทัณฑ์ แค่นิ้วเดียวก็เกินพอแล้ว
จงอ้อนวอนแล้วองค์เทพธิดาจะทรงโปรดชี้นำท่าน
จะพยายามเบามือแล้วกันนะ ฉันจะฝังเธอ
ไปกันเลยไหม
ลงในทรายแห่งกาลเวลา เดี๋ยวโชว์อะไรเจ๋งๆให้ดู เป็นไง ของเด็ดเลยใช่ไหม ความฝัน
และผมก็สามารถกันได้ช่วงหนึ่งในผมก่อนที่ผมจะแพ้พ่ายไปนั่นเองนะครับผม นี่ฮะ อือและพอเพื่อนๆผมนะครับผมว่างกันแล้วนะครับผมผมเข้า Discord กันมาแล้วก็นั่งคุยกันนะฮะ ซึ่งทีมแรกที่เราจะเอาเข้าบ้านเขาก่อนเพื่อเราจะไปดมเพลตันของเขานะครับผมก็คือรูรี่เองนะครับผม ซึ่งผมอ่ะไม่ได้อัดนะครับผมลืมอัดนะครับผมจังหวะนั้นนี่คือมันมากนะครับผมแล้วก็สนุกมากเพราะว่าแอดกล้องกับคุณ เอ เอ นะครับผมก็ติดตามมาตั้งนานแล้วนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆผมนะเออผมก็ชอบเขามากๆนะครับผมคือแบบก็เล่นนั่นแหละครับผมเพื่อความมันล้วนๆเลยนะครับผมความสนุกล้วนๆนะฮะเดี๋ยวเราไปรับชมเกมแรกกันก่อนเลยละกันนะ
น่าตลกสิ้นดี หอกแห่งเพลิงเปลวไฟเอ๋ยจงลุกโชน
ล็อกเป้าหมาย
มาซัดกันสักตั้งไหมล่ะ ขอแบบเป๊ะปังอลังเวอร์ น่าตลกสิ้นดี
หลบสู้นี่ไม่พ้นหรอก
ยะฮู
กางเขนศักดิ์สิทธิ์
ร่วงไปซะ
แล้วนะคะ มาสู้กันอีกสักตั้ง
ตัวแทนแห่งองค์เทพธิดา จงลงทัณฑ์หายนะ กำแพงมิติเวลาเอ๋ย จงเปิดออกค่ะ
จงกลายเป็นเถ้าธุลี
ด้วยพลังแห่งการช่วยเหลือ กลุ่มกางเขนศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะ นี่แน่ทางนี้ต่างหากล่ะ อย่า ฉันจะคุ้มครองเธอเอง
จังหวะนั้นนะครับผมพวกผมหมดหวังแล้วครับผมอยู่ดีๆปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นนะครับผมคารินของผมอยู่ดีๆตายปั๊บแล้วก็เกิดมาชุบชีวิตมาอีกหนึ่งครั้งทำให้เกมนี้เราสามารถชนะเลือดเขาได้นั่นเองนะครับผมจังหวะนั้นเพื่อนๆผมนี่คือแบบตกใจแล้วผมก็แบบท้อใจกันมากๆนะครับแล้วก็เฮรันมาก <laughs> ฮาจริงนะฮะจังหวะนั้น เกมที่สองนะครับผมตอนแรกผมก็ตีนั้นผ่านไปแล้วใช่ไหมครับสิ่งที่เราต้องมาเจอคือ comp mirror ครับผม คือเราก็คิดไม่ออกแหละเพราะว่ารูรี่ของผมก็หมดไปแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เหลือแค่ comp mirror ครับผม
พยายามเบามือแล้วกันนะ หอกแห่งเปลวไฟเอ๋ยจงลุกโชน เดี๋ยวโชว์อะไรเจ๋งๆให้ดู เป็นไง
น่าตลก
ของเด็ดเลยใช่ไหม มาซัดกันสักตั้งไหมล่ะ ขอแบบเป๊ะปังอลังเวอร์
น่าตลก
ธงแห่งชัยชนะที่ย้อมไปด้วยเลือด เดี๋ยวโชว์อะไรเจ๋งๆให้ดู เป็นไง ของเด็ดเลยใช่ไหม มาซัดกันสักตั้งไหมล่ะ ขอแบบเป๊ะปังอลังเวอร์ จงกลายเป็นเถ้าธุลี
เพื่อการฟื้นฟูโลก จงแผดเผาสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง เพื่อฟื้นฟูโลก
หนีฉันไม่พ้นหรอก ไงจ๊ะเหยื่อจ๋า ภารกิจสำเร็จ
ตัวแทนแห่งองค์เทพธิดา
จะพยายามเบามือแล้วกัน
จงลงทัณฑ์หายนะ
น่าตลก
นะสิ้นดี มาซัดกันสักตั้งไหมล่ะ ขอแบบเป๊ะปังจะพยายามเบามือแล้วกันนะ ล้มเหลว เนี่ยนะ
กำแพงมิติเวลาเอ๋ย จงเปิดออก
นั่นแหละครับผมก็ตามนั้นเลยแล้วกันนะครับผมของผมก็ยังสู้เขาไม่ได้นะครับผมก็ทำให้เราแพ้ไปนะฮะ
อื้อฮือแหวนเหมือนกันสามวงเหมือนกัน
โอ้โห
<chuckles>
มิลเลอร์ไหมล่ะ มิลเลอร์ไหมล่ะ
โอ้โหต่อแบบ
สู้ไม่ได้เหี้ย
ต่อให้
เกมที่สามนะครับผมก็จะเป็นเกมที่ผมจะเอาคายเข้าคายนะครับผมเพื่อนบอกว่าให้เอาชนคนนี้ให้หน่อย คนนี้ speed สูงมาก คือเพื่อนแบบไม่มีใครเข้าไหวนะครับผมตอนนี้ผมก็เลยรู้สึกโอเคเอาคายครับ และผมก็แทบ speed ไม่พอเหมือนกันนะ ผมก็ไปเปลี่ยนแบบของเยอะมากนั่นเองนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเกมที่สามจะเป็นยังไงครับ
จะพยายามเบามือแล้วกันนะ
เริ่มแรกผมเปิดได้สวยมากเลย แม่งเอ๋ยติดตันก่อนเลยนะครับผม
ยังห่าง กับคำชื่นชม ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
และสิ่งที่ผมเจอคือใช่ครับ แหวนเขาหกดาวครับเพื่อนๆ ผมตอนนั้นผมสยองผมถอดใจแล้วครับผม แม่งเดือดมากแหวนเขาและโล่เขาเพิ่งเด้งด้วยนะฮะ
นักล่าสีขาว
แต่ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นครับผม ผมสามารถจับได้ครับผม ทำให้หินได้สองตัวละคร ทำให้เหลือแค่เพียงเอมิเลียตัวเดียวนะครับผม ผมต้องรีบฆ่าก่อนที่เอมิเลียจะรี skill เสร็จ และมันก็ได้ผลครับผม ผมสามารถชนะได้นั่นเอง โอ้โห จังหวะนั้นคือตอนแรกก็คือดีใจกันหมดเลยนะครับผม เพราะว่าแม่งเอ่ยอยู่ดีชนะเฉยเลยพลิกมาได้ เกมที่สี่นะครับผม ตอนนี้ผมก็จะไปล้มบ้านคลายอีกบ้านหนึ่งนะครับผม แต่ผมก็ต้องเอายอนฮีเข้าไปสู้นั่นเองนะครับผม แต่ต้องแปะจูริแล้วก็เดซี่เข้าไปด้วยนะครับผม เพื่อไม่ให้ติดหินรวมถึงก็ต้องแปะดับสู่ให้ได้ก่อนละกันนะครับ แต่ถ้าอีกเงื่อนไขหนึ่งคือต้องให้ยอนฮีหลับในเรื่องของคายในจังหวะที่คายนะครับผมมีวอยชิลนะครับ จะทำให้คายเสีย skill ฟรีไปหนึ่ง turn เลยคือมันดีมากๆนะครับสำหรับนอนหลับ
อุ๊ยตายน่ารักจังเลย
ให้ขจัดความชั่วทั้งปวง ตามคำพิ
ใช่ครับผม ผมแปะดับศูนย์ไม่ติดสักคนเลย จังหวะนั้นคือชิปเป๋แล้ว
อะ
โอ้โห
<chuckles>
เอาไปโยนทิ้ง
โอเค
โอ้โหอะไรวะ เกิดอะไรขึ้นวะเพื่อน ไม่ทันได้มอง
ก็สลับนะสลับนะ
มันล้างแล้วมันล้างแล้วครับผม
อ้าวเตะแล้ว <chuckles> เตะแล้ว
หลับเออหลับต่อหลับต่อหลับต่อเฮ้ยมีมีมีสิทธิ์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 มี
เฮ้ย ไอ้เหี้ยยันฮีสไนเปอร์
ไม่หลับปะ
สิทธิ์ มีสิทธิ์มีสิทธิ์
เหี้ยยันฮีสไนเปอร์
หลับของเขาอะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันไม่ตาย
เอาล้างต่อล้างต่อไอ้เหี้ย
มันล้างต่อไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮ้ยล่างสวยสวยสวยอยู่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 
ตัดเลือด เออ
อืมเออ
จับต่อ
ยังเฮ้ยสวย
เอ้ ย
มาดิ
เฮ้ย
สวย
มาดิคนดีพีเอ้ยเออคำดาวโบรคำดาว
สวยจัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โบรคำดาวโบรคำดาวเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ไม่รอดไม่รอด
เฮ้ย
ไม่รอดไม่ทัน
ไม่รอดใช่ไหมไม่รอดไม่ทันไอ้เหี้ย
สาม ไปตีก่อนดิสามฮิตสามฮิตบับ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 
หนึ่งสาม หนึ่ง
มีขนาบไหมมีขนาบไหมมีขนาบไหม
สองสาม
<laughs> มีขนาบให้กูไหม
เออมี
โอ้โหนิดเดียวไอ้
โอ้
มี
มีขนาบให้กูไหม
นิดเดียว
ไอ้ยังมีขนาบให้กูไหม ซึ่งสุดท้ายแล้วพวกผมก็ถอดใจนะครับผมและก็เปิดป้อมหน้าให้ทุกคนนะครับผมได้ตีกันเพื่อเก็บคะแนนของแต้มในกิลด์ของเรานั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนั้นนะครับผมเหลือบ้านคลายสองบ้านหลายบ้านเลยนะครับผมแต่บ้านตึงๆน่าจะมีประมาณสองบ้านเลยด้วยซ้ำนะครับรวมถึงเพลตันแปดนะครับผมที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาอะไรไปตีนั่นเองนะครับผมเออทำให้เรานะครับผมพ่ายแพ้ไปในที่สุดนั่นเองนะครับผมแต่ก็เป็นแมตช์ที่สนุกมากๆนะครับผมผมบอกเลยนะครับผมมันมากๆเพราะว่าเราได้เจอกับคนที่เราชอบด้วยนี่นะครับผมเออไม่ว่ามันจะไม่ตึงก็ตามแต่เราก็ต้องเติบโตไปต่อนะครับผมก็พยายามเกาะ top ร้อยไปให้ได้สำหรับกิวของเรานะครับผมโอเคซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะฮะชอบใจเริ่มกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากนะฮะและเจอกันบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.